ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง มาคุยกันหลังลาวพัฒนาออกแล้วก่อนเนาะค่ะ อ่าเดิน หลายสูตรเนาะค่ะพี่น้องเขาหลายสูตร เลขติดบนล่างแล้วก็ เลขอ่าเด่นของแอดเนาะเลขวิ่งวิ่งลูดเนาะ กอดกันออกเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ นะคะ เสียดายเก่าหกเนาะพี่น้อง แอดลันมากหลายเก่ามือนี้เนาะเพราะว่าสูตรใดขึ้นมากก็มีแต่เก่ากับเก่าเนาะสูตรสูตรเข่าหลายพี่น้องนะคะ สูตรเข่าหลาย เดี๋ยวแอดจะมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ สูตรเข่าหลายสูตรส่วนของเซียนสารคาม บ่เข่าเนาะค่ะ บ่เข่าของเพิ่นมีแต่แปดเก้า ของเพิ่นว่างเจ็ดกับแปดนะคะ แอดจะบ่เอาลงเนาะอันใดบ่เข่าก็คือเอาออกเลยเนาะค่ะ นะคะ ของแอดกะ เด่นกอดกันออกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะเอาสูตรที่มันเข่าลงให้เบิ่งเลยเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเฮ็ดตามให้ต่อเลยเนาะค่ะเฮ็ดลงให้ต่อเลย สูตรนี้ยังเดินต่อ เดินจริงเดินต่อยาวๆเนาะค่ะ ดีใจน้ำพีน้ำนองเด้อค่ะอันนี้คือเด่นบนเนาะค่ะ เก้าศูนย์สองเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ ขอให้เดินต่ออีกยาวๆเด้อนะคะจะได้ เฮ็ดออกมา ฝากพี่น้องมันชน เลขเด่นชนอยู่ที่เก่าหลายเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดจะเอาลงให้เบิ่งทุกสูตรที่เขานะคะ ทุกสูตรที่เขา สูตรนี้ผ่านที่เก้าเนาะค่ะ สูตรนี้ ผ่านที่สองเนาะค่ะ สูตรได้เขาเดี๋ยวแอดจะ เฮ็ดต่อเนาะพี่น้องเนาะ เก้าเก้าศูนย์สองเนาะค่ะ เข้าที่สองหลักหน่วย บนพี่น้อง นะคะ เข้าไปแล้วเป็นสูตรที่สองเนาะค่ะ ช่อนเก่าคักแน่เนาะแอดยังมันคักแน่เนาะค่ะพี่น้อง เด่นบน เก้าศูนย์สองเนาะค่ะ ชนเก่ารั่วๆพี่น้องแอดยังฟันเก่าคักแน่มื้อนี้เนาะค่ะ สายของอ่าใบแนวทางของแอดแอดก็ฟันอยู่ที่เก่านะคะเดี๋ยวแอดจะเฮ็ดลงต่อของงวดวันศุกร์เลยเนาะค่ะ นะคะเก้าพี่น้อง นะคะ สูตรนี้ ก็เข่าอยู่ที่เก่าพี่น้อง เด่นบนล่างมาทั้งเก่าทั้งศูนย์เลยค่ะมื้อนี้นะคะ เก้าเก้าศูนย์สองเนาะค่ะ มาทั้งเก่าทั้งศูนย์มึงแอดเต็มพอเบิดเนาะค่ะ เก้าวันนี้มาทั้งเก้า แล้วก็ศูนย์นะคะ มาครบเลยค่ะพี่น้องนะคะ ออกเบิ่นแล้วเล่า รู้สึกว่าจะ อยากเบิ่นรั่วๆแล้วเนาะค่ะ สูตรนี้ก็มาที่เก้า นะคะ เก้าศูนย์สอง เก้าเก้าเนาะค่ะพี่น้อง ไปลักลอยเสยเลยสมมันเด่นเป็นตะไปอยู่ดอกค่ะ เพราะสูตรนั้นมันก็เคยเดินลักลอยนะคะ มันชนอยู่ที่เก่าโพดโพอีหลีพี่น้อง เกือบจะทุกใบเลยเนาะพี่น้องผู้ที่เบิ่งคลิปแอดน่ะจะเห็นอยู่ดอก นะคะ จะเห็นอยู่ ว่ามัน มันชนอยู่ที่เก่าคักแน่แอดเอาลงเนาะค่ะ จนมันขนาดนี้บ่ถ้าขนาดนี้บ่มาเลย แจ็คสิว่าจังไดเราจนได้ว่าปานนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ สูตรนี้ก็ยังที่เก้าเดินดีอีกเด้อค่ะพี่น้องนี่ยังเดินหลายงวดแล้วนะคะ เก้าศูนย์สองเก้าเก้า เข่าพี่น้องเข่า รอบหน้าขอให้เดินยังสี่ในเด้อนะคะ พ่อให้พี่น้องได้จับถือแน่เนาะค่ะ ดีใจน้ำพี่น้องผู้ใดได้วิ่งได้ลูดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ไปที่ใบนี้นะคะ เข้าเกือบทุกใบพี่น้อง เด่นบนอันนี้เฉพาะเด่นบนเนาะค่ะ เก้าศูนย์สองนะคะ มานำกันทั้งเก่าทั้งศูนย์พี่น้อง เดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนใบเดี๋ยวแอดจะแจ้งให้ อีกที่หนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามันเต็มพี่น้อง ใบนี้มันเดินมาถ้าไล่ในหน้ากระดาษนี่มัน มันจะบ่สองหน้ากลัวหรอบ่พี่น้องที่ยังบ่ทันลดนี่ พี่น้องตามสูตรนี้ได้เลย จนแอดเอาไปเฮ็ดเลขติดเลยค่ะนี่ล่ะสูตรนี้ จับสูตรนี้เลยค่ะไปเฮ็ดเลขติดบนล่างนะคะ นี่ล่ะเดินดีเดินเย่าๆเกือบสองหน้าแล้วล่ะแอดว่านะคะ ส่วนสูตรนี้หลุดเป็นงวดที่สอง แอดขออนุญาตเอาออกนะคะ เอาออก งวดที่แล้วได้หนึ่งหลุด มางวดนี้ได้แปดหลุดออกเลยนะคะ สูตรนี้ หลุดเป็นงวดแรก เอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่สองงวดขึ้นไปยังเอาออกว่าเฮ็ดรอบหน้ามันจะชนกับ บ่ทันได้หลุดจักเทียคือกันได้ค่ะ สูตรนี้ก็โอ้พอสมควรนะคะ โอ้พอสมควรพี่น้อง นะคะ ส่วนของน้องต้าวันนี้วางที่สามกับห้าเนาะค่ะ บ่มีบ่มาเลยนะคะ สูตรนี้ สามกับห้าลดเนาะค่ะ สูตรเด่นสูตรนี้ลด แอดเสียดายสูตรหนึ่งที่แอดคัดแล้ว แต่บ่ท่านได้เอาลงเนาะค่ะ โทรศัพท์มันความร้อนมื้อนี้ขนาดบ่แดดความร้อน อันนี้เฉพาะข้างล่างพี่น้องมานำกันเลยเนาะค่ะเออบ่แม่นเนาะ อ่าข้าง ข้างล่างมันได้แต่เก่าเนาะค่ะมาตารางอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้เฉพาะล่างเท่านั้นเนาะค่ะ แอดโทรศัพท์เปิดบ่ได้เลยค่ะพี่น้องโทรศัพท์ร้อนอย่างแห้งเนาะค่ะ ขนาดบ่แดดเด้ค่ะมื้อนี้ แอดก็เลยบ่ไปต่อให้พี่น้องบ่ได้นะคะมีวิธีทำอยู่ทางหลังให้พร้อมนี่พี่น้อง ถ้าพี่น้องฟ้าวก็แคปเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดเด็กต่อเลยนะคะ มันสิเดินต่อบ่รอบหน้านะคะ นี่ก็คือของมื้อนี้ที่มันออกไปเก่าๆว่าหั่น เฉพาะล่างพี่น้องเฉพาะล่างสูตรนี้เฉพาะล่างอย่างเดียวนะคะ ก็ถือว่าเข้าหลายสูตรพี่น้องนะคะเข้าหลายสูตร ดีใจนำพี่นำน้องเนาะค่ะเข้าหลายสูตรมากอาเซียนสารคามเพิ่นก็วิทย์อยู่ค่ะพี่น้องเพิ่น ว่างแปดเก้าเก้าแปดนะคะตัวเจาะเพิ่นนะคะแต่ว่างเด่นอยู่ที่เจ็ดกับแปด เกือบไปแล้วแต้มหนึ่งพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าเดินดีนะคะแต่ถ้าแอดอยากให้ตามอีหลีก็คืออยากให้ตามสูตรนี้นะคะ ที่มันเดินยาวๆเลยเนาะค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง นี่ เข้าทุกสูตรทุกเกือบจะทุกสูตรเลยค่ะพี่น้อง เก่าทั้งนั้นนะคะ เก่าทั้งนั้น เดี๋ยวเด้อค่ะ เก้า อันนี้ก็เก้าเอาว่างจังไดดีพี่น้อง เนาะค่ะ อันนี้ก็เก้า อันนี้ก็เก้านะคะ ใบนี้ก็เก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเลยค่ะ โอ้ยจะมันเรียงยากเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ เก้า ชนเก่าเป็นเกือบสิบสูตรพี่น้องสูตรเลขเด่นนะคะเดี๋ยวแอดจะเอากล่องซูมให้เบิ่งเดี๋ยวแอดว่างขออนุญาตว่างกระดาษก่อน นะคะ ชนเกือบสิบสูตรไปแล้ว สิว่างได้หมดบ่นะคะ เอาพี่น้องเบิ่ง เก้า เก้า ยังเหลืออีกหลายใบที่บ่ได้เอาลงเนาะค่ะ ชนอยู่ที่เก้านะคะ พุ่นพอวออยู่พุ่นก็ยังเก่าอยู่ค่ะพี่น้อง แอดยังงงอยู่ว่าเอ๊ะถ้าถ้าชนขนาดนี้แล้วบ่มา เขาจะเฮ็ดต่อบ่จนนั่งถามเจ้าของเนาะค่ะ แต่มาถามว่ามันจังซี่มันบ่มามันก็เคยมีคือกันเนาะค่ะพี่น้องก็เคยมีคือกัน ที่ชนคักๆแล้วจังซี่บ่มาเนาะค่ะ นะคะ ก็เคยมีคือกัน ถึงกับขนาดแอดแสลกเลยอันนี้ก็ยังเก้าอีกพี่น้อง แอดก็เลยตัดสินใจจับเก้าเป็นตัวเด่นเลยนะคะ จับเก้าแต่เลขติดบนล่างของแอดน่ะ ไปจับกันออกนะคะไปเกาะกันออกเลย มันใบแนวทางของแอดเคยเป็นจังซี่ดูว่าจะเป็นสามน้อยหรือว่า อ่ารัฐบาลไทยก็เคยเป็นจังซี่เนาะค่ะ เอาเดี๋ยวแอดจะแกะขึ้นให้ต่อเลยนะคะ อ่ามืออื่นวันพฤหัสเนาะอาจจะเฮ็ดมืออื่นเลยนะคะวันพฤหัสวันรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะ จะนางแกะมืออื่นหลังจากที่ลงเด่นรัฐบาลไทยรอบเช้าก่อนเนาะค่ะ เอา ไปว่ากันต่อเด้อค่ะพี่น้อง เจอกันวันศุกร์เนาะค่ะ วันศุกร์ที่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะพี่น้องนะคะ วันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤษภา ค่ะก็ขอให้เดินต่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ชนรัวๆจังสี่เด้อค่ะมักเป็นเด้อค่ะพี่น้องถ้าแนวทางชนรัวๆมาจังสี่แล้วรอบถัดไปเฮ็ดนี่ไปไผไปมั่นเลยเด้อค่ะเพราะว่ามันจะเป็นจังซั่น ตามที่แอดเฮ็ดมาเนาะเดี๋ยวแอดจะเอาสูตรเลขล่างลงให้นำเนาะค่ะ เพราะว่าเข่าอยู่แต่เฮาบ่เอาลงบ่ได้บ่ทัน โทรศัพท์ดับก่อนมันร้อนเนาะค่ะ ขนาดบ่แดดเท่าที่ควรเด้อค่ะมื้อนี้เอาสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าดีใจนำพี่น้องผู้ติดตามเนาะค่ะสำหรับผู้บ่ทันมีโชคก็เอาใหม่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ